ครับสวัสดีครับ ที่ดินประมาณ3ไร่กว่านะครับไร่ละ350,000 บาท อยู่ใน ตำบลวังหว้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ พื้นที่นี้นะครับ พื้นที่3ไร่กว่าเป็นอาชีพ ทำนานะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ แบบนี้เลยนะครับ ที่ ใกล้ดงไม้ป่ารกนิดหน่อยนะครับ พื้นที่ก็จะทำไร่ทำนาเนี่ย มีทางสาธารณะ เข้าออกนะครับ พื้นที่ของเรานะครับ ปลูกข้าวทำนานะครับ ไร่ละ350,000 บาทโฉนดขุดแดงนะครับ อยู่ในตำบลวังหว้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี อากาศร่มรื่นนะครับ มีทางสาธารณะนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ ทางสาธารณะตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีทางนะครับ เราต้องมาดันทำนะครับ ทางมันรกนะครับ เป็นทางสาธารณะไปติดคอนกรีตด้านหน้า น้ำไฟต่อได้ โอเคนะครับ